Yeah, what's up, everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys วันนี้ที่รอคอย <laughs> มาถึงแล้วครับในที่สุดนะครับผมกับ Star Wars Jedi Survivor Deluxe Set นะครับผม Limited Edition จาก Limited Run Games นั่นเองนะครับ Pre-order ไปตอนธันวาปีที่แล้ว 2022 ตอนนี้จะสิ้นเดือนพฤษภา 2023 และรอมาประมาณ 5 เดือนนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยเกมมัน delay ออกมาตอนแรกมันจะออกเหมือนสิ้นเดือนมีนาหรือต้นเดือนเมษาแล้วก็เลื่อนมาเป็นสิ้นเดือนเมษาใช่ไหมเหมือนจะปล่อยมาให้ใกล้ๆ May the 4th อะไรประมาณเนี้ยมันก็ต้องสั่งแล้วส่งไปที่อเมริกาเขาไม่ส่ง international มัน limited แล้วก็ส่งไปที่อเมริกาได้ตอนสิ้นเดือนเมษานี่แหละ แล้วก็รอต้องไปจัดไอ้ blade นะจาก Star Wars Galaxy Edge มันก็หายากเหมือนกันต้องไปกดจาก eBay แล้วได้มาก็รอของมารวมกัน แล้วก็ส่งพร้อมกันมาถึงที่ ten cave นี่เลย ก็มีแผ่นเนี่ย ออกมาตอนปี 2019 นะครับ ใครยังไม่ได้เล่นภาคแรกเล่นก่อนนะ แล้วค่อยไปเล่น Survivor จะได้อินแบบสุดๆ นะครับไทม์ไลน์ของมันนี่ก็คือ 5 ปีหลังจาก EP 3 Revenge of the Sith แล้วภาคใหม่เนี่ย Survivor เขาบอกว่าก็คืออีก 5 ปีต่อมาก็คือ 10 ปีต่อจาก Revenge of the Sith เป็นไทม์ไลน์เดียวกับซีรีส์ Obi-Wan Kenobi ทาง Disney Plus นะครับสำหรับ Jedi Survivor ภาคใหม่ ก็ทิ้งช่วงเท่าไหร่ 4 ปี 2019 มาปีนี้ 2023 เล่นจบไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แล้วก็ลืมไปหมดแล้วด้วย <laughs> แต่ชอบมากใครที่ชอบเล่นเกม แล้วก็ชอบ Star Wars ยังไงก็โดนสำหรับนะ Jedi Fallen Order แล้วก็ Survivor กับ Character Cal Kestis นั่นเอง เอาละครับผมนี่เลยกล่องนี้ครับมาแล้วนะ กับ Limited Box Set นะครับผมหนัก 4 กิโลกว่านะ มาเป็นกล่องแบบนี้เลยมันมีกล่องซ้อนมาอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับผมก็นะกันกระแทกมาเรียบร้อย ตอนเขาเปิด Pre-order เนี่ยเขาเปิด Pre-order มีทั้ง PS5 Xbox แล้วก็ PC ไม่แน่ใจว่ามันอย่างละ 5,000 หรือว่ารวม 3 อย่าง 5,000 นะครับนะเดี๋ยวเราได้เห็นกันมันน่าจะมีใบบอกอะไรสักอย่างนะ ราคาตอน Pre-order อยู่ที่ 299.99 เหรียญก็ 300 เหรียญอะไรประมาณเนี้ยนะคูณ 35 ง่ายๆตอนนั้น แล้วก็บวกภาษีบวก shipping domestic นู่นนั่นนี่ตกไป 372 เหรียญประมาณ 13,000 บาทครับกับกล่องนี้ ยังไม่รวมค่าที่ส่งกับภาษีมาถึงที่ไทยอีกนะ โดนไปอีก 4,000 กว่าบาทก็ประมาณ 17,000 แล้วก็ยังไม่รวมกับไอ้ Blade Star Wars Galaxy Edge อีก <laughs> เบ็ดเสร็จนี่เลยนะ แพ้คำว่าไอ้ Limited เนี่ย โดนไปร่วมๆนะ 20,000 กว่าบาทต้นๆ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่า 20,000 กว่าบาทเนี่ย คุ้มไหม นี่เลยแกะออกมาจะเห็นแล้ว Jedi Survivor Collector's Edition อันนี้เนี่ย Limited Run Games นะ เป็นเหมือนเว็บไซต์ขายเกมนะ Limited แปลกๆ ดูนั่นนี่ต่างๆ แล้วก็เป็นเหมือนครั้งแรกเลยที่เขานะทำเป็นเซตกับ ไลท์เซเบอร์ แบบนี้นะ ดาบ ไลท์เซเบอร์ อันเนี้ยเป็นของค่าย Disney Star Wars Galaxy Edge นะครับ ที่ Disneyland ที่เขาทำขายกัน แต่อันเนี้ยเป็น Limited ให้ไอ้ Limited Run Games เนี่ยนะครับเขาก็เลยนะพิเศษหน่อยต้องไปสั่งที่นั่นที่เดียว แล้วก็หมดเกลี้ยงแล้วตอนนี้นะ ต้องนานแล้วก่อนของจะออกอีกนะครับ คน pre-order กันเกลี้ยงเลย แล้วก็เนี่ยจะเป็นดาบไลท์เซเบอร์เล่มแรกของผมเลยที่เป็นของ Star Wars Galaxy Edge ปกติจะเก็บแต่ Hasbro ย้อนดูใน playlist Star Wars นี้ได้เลย แล้วก็มี Neo Pixel เล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่เลยเล่มแรกกับ Star Wars Galaxy Edge จะได้ลองเล่นและจะได้รู้ว่ามันเจ๋งขนาดไหน ฟึบสไลด์ตัวนี้ก่อนหนึ่งอันนี่มีอะไร เป็นเหมือนนะหรูๆทำให้มันดูแพงสมราคา <laughs> แล้วก็กล่องมันครับ ว้าว นี่ มันหนักได้ไง4โลกว่า นะหนักกล่องนี่แหละ <laughs> นะกล่องมันก็สวยดีนะดีไซน์ออกมาตรงนี้นะอารมณ์ให้เหมือนเป็นแบบว่ากล่องเหล็กอ่ะแล้วมันเป็นลาย Star Wars นะครับผมมีโลโก้เรียบร้อยแล้วก็เป็น แม่เหล็กแม่เหล็กนิดนึงนี่ แฟลป พร้อมกันแล้วนะให้ดูก่อนเลยครับผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน ไป ตึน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  เป็นแค่กระดาษบอกรายละเอียดมาต้องใช้ถ่าน 3A 3 ก้อนนะครับ included ให้มาแล้วด้วยโอเค แค่วิธีใส่ถ่านจบ ข้างในก็มีการสกรีนนะลายนะลูกเล่นที่กล่องมาโอ้โหต้อง display กับกล่องอย่างเงี้ยมันถึงจะสวยป่ะเนี่ย แล้วก็อันนี้ยังไม่ดึง ตรงนี้มีโฟมน่าจะเห็นเลยใช่แล้วนี่ไงครับ กับ lightsaber ของ Cal Kestis Hilt อยู่ข้างในนี้ เราหยิบมันออกมาได้เลยไหม ได้ไหมหูเฮ้ยหนัก มันไม่ได้หนักที่กล่องแล้วมันหนักหู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ มันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย <laughs> ไลท์เซเบอร์บ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย มันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ Cal โห เล่นเป็น weight ได้เลยนะ เดี๋ยวค่อยวัดกัน เดี๋ยวเทียบกับไลท์เซเบอร์ของคนอื่น แต่เนี่ยมีอยู่ 10 กว่าเล่มสัมผัสอันเนี้ยนี่คือดาบด้ามไลท์เซเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดที่มีเลย เฮ้ย มันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห อ่ะ วางไว้ก่อน มีอะไรไหมในช่องนี้ไม่มีแล้ว ยกอันนี้ขึ้นมาเป็นโฟมง่ายๆ กระดาษปริ้นแล้วก็นี่เลยอยู่ด้านใน กับแผ่นเกมของเราเป็นเซตมาอย่างนี้ จึง หมดแล้วนะ โอ้โห ดูแบบฮารุฮารามาก อันแรกก็จะเป็นเหมือน Certificate of Authenticity ครับ Jedi Survivor Limited Collectors Edition Edition Number 4820/5,000 นี่เลยนะครับ สรุปอาจจะไม่แน่ใจนะ คิดว่าน่าจะแบบว่า PS5 5,000 Xbox 5,000 PC 5,000 เพราะว่าถ้าเกิด 5,000 ชิ้นหาร 3 ค่าย หารไม่ลงตัวแน่เลย นี่เลยมี Limited Run Respawn Entertainment Lucasfilm แล้วก็ Electronic Arts นะครับ ลิขสิทธิ์ของ 4 ค่ายใหญ่ ว้าว สวยงาม แล้วก็ต่อมาตรงกลาง อันนี้เป็นนี่เลยกล่องเหล็กไหม เหมือนจะเหล็กใช่แล้วกล่องเหล็กนะครับผม ข้างในไม่ได้มีแผ่นอะไรแล้ว เป็นกล่อง Star Wars Jedi Survivor EA นะ เป็นรูปฉากซีน แล้วก็มี Cal Kestis กับ BD1 นี่เลยแบบนี้ ให้เอามาใส่เป็นกล่องพิเศษ Limited Edition นะครับสำหรับ Box Set นี้ Collector Edition นะก็สวยดีเออสวยดี และแน่นอนตึ๊บ PS5 นี่เลย Star Wars Jedi Survivor Deluxe Edition ครับผมอีกหนึ่งแผ่นนะถ้าเกิดคำนวณง่ายๆ ตอนนี้แผ่น Jedi Survivor จะตกอยู่ 2,000 กว่าบาทใช่ไหม อันนี้สมมติคิดแค่แบบว่าที่จ่ายไปกับเว็บไซต์นะ13,000นะ2,000 กว่าบาท Lightsaber 1,500 สมมติตี 2,500 1,500 ก็ราคาปกตินะ เพราะว่าดาบ Lightsaber ทั่วไป Star Wars Galaxy Edge เล่มหนึ่งก็เนี่ยประมาณหมื่นเหมือนกันหมื่นต้นๆ แต่อันนี้ได้เป็น Limited ด้วย Box Set นู่นนั่นนี่นะครับ ไอ้กล่องตัวนี้อีกนะ แล้วก็ไอ้ด้ามเนี้ยมันไปซื้อที่ Galaxy Edge ไม่ได้แล้วผลิตมาแค่นี้ก็ถือว่าโอเคคุ้มอยู่นะ คราวนี้มาดูที่ Lightsaber กันก่อน ใหญ่จริงเซอร์ไพรส์มากงงเลยนะ ดาบ Lightsaber ของ Cal Kestis เนี่ย ตอนนี้เหมือนจะมีประมาณ 4 เวอร์ชันนะ เวอร์ชันแรกจากภาคแรกอะ่ะ เหมือนที่มันเป็นแบบตรงปลาย เป็นเนี่ยอย่างเนี้ยสายไฟห้อยๆ เหมือนมันแตกใช่ไหมมันชำรุด แล้วมันก็มีที่เป็นเอามาประกอบกันนะครับผมเป็น Double Blade Lightsaber แล้วก็มีเนี่ยครับภาค Survivor เป็นแบบ Lightsaber ซ่อมสมบูรณ์แล้วนะ แต่ไม่ได้คิดว่ามันใหญ่ขนาดนี้ แล้ว Star Wars Galaxy Edge เนี่ย ตอนเขาเนี่ย เมื่อเดือนที่แล้วเอง เพิ่งปล่อยมาอีกเล่มหนึ่งนะ เป็น Double Blade อยากได้มาก อันนั้นก็ Limited หมดเกลี้ยงแล้วเหมือนกันต้องไปจัดแบบ Resale นะ มี 7,500 เล่มนะครับผมเป็นแบบว่า 2 ด้านเลยอ่ะ ใส่ blade ได้ 2 ด้านเลยนะ แบบนี้เลยตามรูปนี้เลยนะ ก็เท่มากๆเหมือนกันนะครับ ก็ pre อันนี้ไปแล้วก็จบอ่ะ ก็มีของ Cal Kestis และอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน แต่เขาบอกว่าสามารถเอาอันเนี้ยไปต่อนะที่ Galaxy Edge มีขายอีกด้านหนึ่งต่อเป็น Double Blade ได้เหมือนกันเอออันนี้เดี๋ยวต้องรอตอนไปที่ Galaxy Edge เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งแค่นี้ก็ใหญ่แล้วโอ้โหต่อคู่กันอีกโคตรหนักเลยนะตอนนี้กำลังดูรายละเอียดรอบๆอยู่นะครับผม พวกนี้ที่เห็นตัวสีเงินเงินแน่นอนครับ เป็นเหล็ก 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 เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ตรง grip ตรงนี้ก็เป็นแบบว่ายางๆอ่ะเออนะ ให้เราจับได้ไม่ลื่นนะครับ ที่เหลือเป็นเหล็กหมดเลยส่วนใหญ่นะ มันหนักเลยแหละนะ ให้เทียบกับกล่องตอนนี้กล่องเบากว่าแล้วนะ ไอ้ด้ามนี้หนักจริง มันถึง 4 กิโลกว่าเลยนะครับ มันจะมีพวกพลาสติกกระดงกระดาษอะไรอย่างนี้กันมานะรายละเอียด อ่ะ เดี๋ยวเอาออกก่อนสติกเกอร์คงไม่ได้แกะนะครับ มาคราวนี้มาลองดูแยกร่างก่อนนะ เมื่อกี้จับตรงนี้มันมีแล้วหมุนๆได้ อ่ะ1.1ท่อน ปุ๊บ น่าจะเป็นที่ใส่ถ่านนะครับ ข้างในก็กลึงมาใช่ไหมอย่างดี นี่ฟังเสียงตัวนี้ต้องหมุนได้สิไม่ได้ หมุนไม่ได้แล้วนะ หมุนไม่ได้แล้ว หมุนไม่ได้แล้ว แสดงว่า ด้ามอันนี้จบแล้วนะ ถ้าเราจะต้องไปต่อกับอีกอันหนึ่งก็คือต้องใช้เกลียวอันนี้เพื่อต่อนะ เออ กับ ไลท์เซเบอร์อีกด้านหนึ่ง ถ่านนี่เลย ใส่มาแล้ว 3A 3 ก้อนนะ อารมณ์รางถ่านตัวนี้เหมือน Hasbro นะครับผม นี่เลยข้างใน ดีไซน์เดียวกันเลยเนาะ แต่คำถามก็คือ เนี่ยสงสัยมานานแล้ว ไอ้พวก blade ทั้งหมดเนี่ย แต่ดูตรงนี้แล้ว ของ Galaxy Edge เอย Hasbro Neo Pixel มันคนละแบบกันไว้เดี๋ยวค่อยทำคลิปตอนนี้มี 3 แบบแล้วทำคลิปให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไง พวกนี้ก็เป็น belt clip นู่นนั่นนี่หมด ไม่ได้มีอะไรแล้วกำลังหาสวิตช์อยู่นี่ไงเจอแล้ว โอเค สวิตช์อยู่ฝั่งนี้มันจะเหมือนกันแต่ใช้อันนี้ดันขึ้นปุ๊บ ปกติไลท์เซเบอร์ของ Cal จะสีน้ำเงินนะครับ แต่เหมือนมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วมันเปลี่ยนสีได้ด้วยใช่ไหมเออ ข้างในมีแกะสลักอะไรดิสนีย์Made in China นะครับ Lucasfilm Limited โอเค คราวนี้เรามาลองแบบนี้ก่อนเลย ก็คือยังไม่ต้องใส่ blade ตึ๊บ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 แล้วก็ turn on lightsaber ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยอ่ะ อ้าว อ้าว แล้วไงอ่ะ เปิดไม่ได้หรอของ Galaxy Edge ถ้าเกิด Hasbro บางรุ่น Neo Pixel ไม่ต้องใส่ใบ เปิดสวิตช์ขึ้นมันก็เล่นได้นะ งั้นต้อง ลองและคราวนี้ไปแกะ blade มาดูก่อน คราวนี้มาดูกันครับผมกับ Galaxy Edge Blade นั่นเอง Lightsaber นะครับ อันนี้จัดตัวยาวสุดมาเลย รู้สึกจะเป็น 31 นิ้วนะ ไม่ใช่ 36 มันจะมี 3 ขนาดเลยนะ21 26 31 นะ ไม่แน่ใจประมาณนี้แหละ แล้วก็เป็นอะไรที่ยากมากหาซื้อออนไลน์นะ มันไม่มีเว็บไซต์ที่เป็น Disney Store Galaxy Edge อะ Star Wars Galaxy Edge คือต้องไปซื้อที่ Disneyland แล้วก็เราก็ต้องซื้อต่อจาก Reseller ที่เขามาขายตาม eBay หรือนู่นนั่นนี่นะครับ อันนี้ก็จบมา 100 เหรียญประมาณ 3,500 นะ บวกค่าส่งมาอีกนะ พร้อมกันเลยเนี่ย ค่าส่งกิโลหนึ่งตกประมาณ 800-900 บาทเกือบพันนะเบ็ดเสร็จแล้วอย่างที่บอกว่าเนี่ย เกมเอยดาบเอยค่าส่งเอย21,000นิดๆรวมแล้ว <laughs> นะคือ ขายต่อไม่คุ้มอ่ะ คนแบบโอ้โหสู้ราคาไม่ไหวหรอกนะ นอกจากคนบ้าเหมือนผมนี่แหละ แต่เชื่อว่าเลยคนที่บ้าเหมือนผมอ่ะก็คือ pre-order เหมือนกันสั่งไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้แอบงงเหมือนกันว่าทำไมใส่กระบอกมาให้อย่างนี้ไม่ได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยม ปกติแล้วถ้าเกิดซื้อที่ Galaxy Edge มันจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมดำๆนะ อันนี้เขาก็บอกว่าของใหม่นะอ๋อนี่ไง เราก็ตกใจอ๋อมันกล่องแค่นี้เอง เราก็คิดว่าในรูปมันจะกล่องมันจะใหญ่อารมณ์คิดถึงกล่องของ Hasbro Lightsaber แต่อันนี้มันเป็นแค่ blade เฉยๆ โอเค โล่งอกไปนะ ก็ใส่เป็นเหมือนกล่อง tube อันนี้กันกระแทกมา โอเค นึกว่าแบบมือสอง เปิดออกมาเมื่อกี้เป็นหลอดเฉยๆ <laughs> นี่เลยครับผมที่กล่องบอกแล้ว 36 นิ้วครับผม 36 inches lightsaber blade อ่ะ นี่เลยนะ tube แค่นี้อารมณ์เหมือนกล่องไฟนีออนถ้าไปซื้อหลอดไฟนีออนแล้วมีกล่องนะ ก็ประมาณนี้เลย สรุปมันมี 36 นิ้ว 31 นิ้ว แล้วก็ 26 นี่เลยครับที่เขาเขียนไว้ use the lightsaber blade with Savi's Workshop hand built lightsaber and all legacy lightsaber hilts นั่นเองนะครับนะ Savi's Workshop นะถ้าเกิดจริงๆแล้วใครสะสม Galaxy Edge เนี่ย ก็นะซื้อไอตัว blade เนี่ย อย่างละขนาดก็พออย่างละไซส์นะบางคนเขาก็มีอันเดียวเลย เพราะว่าแล้วแต่ความสูงของเราแหละว่าเราสูงขนาดไหนเวลาจะควงนู่นนั่นนี่มันจะได้พอดี อันนี้สำหรับผมจริงๆแล้วก็ยาวไปนะ แต่เหมือนของ Cal Kestis เขาสูงแล้วก็มันดูยาวๆอ่ะถ้าเกิดเป็น double blade ก็แบบโอ้โหโคตรยาว ถ้าอย่างอโซกะทาโน่อย่างเงี้ยก็ต้องมี 2 ขนาดเหมือนต้องมี 36 แล้วก็มี 26 ต่างกันหน่อยอะไรเงี้ยสั้นอันหนึ่งยาวอันหนึงอะไรเงี้ยแล้วแต่ character ด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องแบบว่าโอ้โหมี ไลท์เซเบอร์ hilt 10 อันต้องมี blade 10 อันอะไรเงี้ยเปลืองตังเปลืองที่ไอ้รุ่นนี้มันถอดได้เนี่ยแบบดีเลยตอนนี้ก็คือนะเวลาจะเล่นก็ค่อยเอา blade มาใส่นะเชื่อว่า blade อ่ะมันสามารถเปลี่ยนสีอะไรก็ได้ ที่เขาใส่มาแล้วไอ้ตัวนี้เป็นเหมือนแบบ RGB LED light ทั่วไปนี่แหละ ไอตัวบอร์ดโปรแกรมทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในด้ามใน hilt ที่มันจะสามารถเนี่ยเขาตั้งออกมาว่าดาบคนนี้เป็นสีนี้เปลี่ยนสีได้นู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้นะมันอยู่ในนี้แล้ว อันนี้ก็เลยสามารถใส่เล่นกับทุกด้ามได้หมดนะครับสำหรับเจ้า Blade อ่ะ ออกมาแล้วนะครับ Star Wars Galaxy Edge Blade ฟุบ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 นี่เลย อารมณ์มันก็เหมือน Hasbro นะ แต่ตัวที่มันไม่เหมือนก็คือไอตัวอะแดปเตอร์ เนี่ยสีดำตัวนี้นะขั้วมันคนละแบบกันนะครับเนี่ยของ Cal Kestis ตัวนี้เห็นไหมมันใหญ่มากนะขนาดมันคนละขนาดกับ blade เลย แต่ใช่เลยก็คือตามรูปมันจะนะเห็นตัวนี้มันจะดูหลวมๆ เอ๊ยัดไม่เข้านะจ๊ะ มันต้องมีอะไรตรงนี้ก่อน แสดงว่าอันนี้มันต้องถอดได้เหรอ หรืออันนี้มันต้องหมุนอย่างนี้ อ่ะ โอ้โหออกแรงซะเยอะ เอานิ้วกดตึ๊กออกเลย นี่ไงมันมี cap อยู่ Cap ธรรมดาพลาสติกปิดเอาไว้ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ blade นะครับ แค่นั้นเอง อ่ะ คราวนี้ได้แล้วแม่ ฟึบ มีเสียงมาแล้วนะ มีเสียงมาแล้วนะ ปุ๊บ แล้วก็หมุน ทำไมมันเสียงมันมาได้ไงอ่ะ สวิตช์ยังไม่ได้ขึ้น เดี๋ยวขอหมุนเข้าหมุนออกทีนึงก่อน โอ้โห แน่นเลยนะเนี่ย ต้องกด เป็นเสียงอารมณ์ว่าเราใส่ blade เข้าเฉยๆ นี่แหละ เซนเซอร์ แสดงว่ามันต้องติดต้องใช้งานได้ดี <laughs> เรียบร้อย นี่คือ 36 นิ้ว บวกกับตรงนี้อีกประมาณ 17 นิ้วครับผม ความยาวของด้ามนะ 36 บวก 17 4 เท่าไหร่ 40 53 นิ้ว Turn on the blade โอ้ เปิดวิ่งขึ้นนะ แต่ปิดแล้วแบบดับฟุบเลย มันไม่มีการแบบไล่เฟดฟุบลงมานะ นะครับ เล่มนี้ไม่มีเปลี่ยนสี แต่ถ้าเป็นเล่มใหม่ที่เป็น double blade มีเปลี่ยนสีได้นะของดาบนะครับ Galaxy Edge ของ Cal Kestis คราวนี้มาลองฟัน มีแฟลช มีแฟลช เวียง ก็มีวงวงวงแค่นี้ ฟันก็เหมือนมีแฟลชสีขาวๆ เดี๋ยวลองปิดไฟดูให้ดูว่าสว่างแค่ไหน ก็สว่างอยู่นะ ถ้าเกิดเทียบก็คือประมาณ Hasbro นี่แหละนะ ความสว่างของตัว tube ไฟนะ เสียงความดังก็ประมาณ Hasbro นะครับ แล้วก็ลูกเล่นเนี่ยกระแทกก็ไม่ชอบตอนที่มันปิดลงมันแบบตัดเลยง่ายๆไปหน่อย นะ นะก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะ หลังจากโดนพวก custom Neo Pixel อะไรพวกนี้งานพวกนั้นป้ายยามานะระบบมันเจ๋งกว่าเยอะจริงๆ อย่างที่บอกนะ ไฟก็สว่างกว่าเปลี่ยนสีได้เสียงลำโพงก็แบบโอ้อลังการนะ แล้วก็มีระบบที่แบบว่าบิดเปิดเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองศึกษาดู แต่ราคามันก็แพงอ่ะตามคุณภาพนะครับผม อันนี้มันก็ได้คำว่าไอ้ limited นี่แหละ แต่หนักมากนะ แค่ถ่ายคลิปรีวิวแค่นี้แป๊บเดียวนะถือโอ้โหยก weight ดีๆ นี่เองนะครับ เมื่อยเลยนะ แต่ที่จะไม่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือของ cal kestis เนี่ยถ้าเกิดเอาไปเล่นฟันกันเนี่ยอาจจะลำบากหน่อย เพราะว่าช่วงตรงนี้ของ cal kestis ก็คือมันเป็น hilt ที่ใหญ่ที่กว้าง มันไม่ได้ล็อกตรง blade แน่น เวลากระแทกเนี่ยมันอาจเนี่ยมีโยกโยกได้เห็นไหม นะอันตรายเหมือนกันอาจจะนะแตกเติกอะไรง่ายนะครับ ไปฟันเล่นน่าจะยากนะแล้วก็ 36 นิ้ว ผมว่ามันยาวไปนะ น่าจะจัดสัก 31กำลังสวยลงมาอีกสัก 5 นิ้ว ก็แล้วแต่ความสูงของคนด้วยต้องลองดูลองควงลองเล่นอะไรแบบนี้ดูด้วยนะครับ
เกือบให้ลืมดูแผ่นเกมครับผม Deluxe Edition ดูซิว่ามันจะเหมือนกับแผ่นอื่นทั่วๆไปหรือเปล่านะ นี่เลย เปิดดูกันฟึบ Jedi Survivor PS5 นี่เลย ครับเหมือนไหม ไม่ได้มีเขียนดีลง Deluxe ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มี Deluxe Edition เฮ้ย หรือว่ามันมีโค้ดอยู่ข้างในนี้ แวบมันมีโค้ดอยู่ข้างหลัง ฮ่าฮ่า Deluxe ต้องไปใส่โค้ด นี่เลยอยู่ในนี้นะครับ ไม่ให้ดูหรอก เดี๋ยวโดนขโมยโค้ด <laughs> เอาละขอตัวไปเล่นเกมก่อนละครับผม May the Force be with you.